เดี๋ยวระวัง
ว่าแล้วไอ้เหี้ย ไปจ่าย
อุ้ยอุ้ย ไอสัตว์เกินไป
เกินเกิน
ไอ้เหี้ยเกินไป
กูตะขันกูตกน้ำเลยสัส ตัวใหญ่ ตึงว่ะตัวนี้ ตึงว่ะ ตึงว่ะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปตกปลาที่หลังปั๊มนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือผมจะลองทดสอบเหยื่อใหม่นะก็คือมันไม่ใช่เหยื่อใหม่หรอกเป็นตัวผ่าใหม่ผมจะใส่ฟันโอรส butter นะครับก็เดี๋ยวมารอติดตามลุ้นกันดูแล้วกันว่าฟันโอรส butter เนี่ยมันจะ แพงลิตรสักแค่ไหน เดี๋ยวไปรอติดตามรับชมรถไปหมายกันก่อนครับ
ที่ต้องเปลี่ยนใน
แสดงว่าวานมึง
เฮ้ยเรียบร้อย
อยู่ครับ ครับ ไอเพชรมึงทิ้งหลุมดีแล้วแหละเมื่อวานมึงอ่อยไปให้กูแล้วแหละเพื่อน
เจอไว้อะมึงก็ว่าเมื่อเมื่อวานไม่กินเลย แต่แต่เมื่อวานนี่ตีลงตรงนี้นะเว้ย ไอ้เหี้ยได้อยู่เล็กหน่อยเล็กหน่อย
มาแล้วครับ ต่อเนื่อง นี่ครับ กูจะตั้งไว้สามไม้อะ ถ้าสมมุติว่าสามไม้พลาดก็อยู่ที่เราตัดสินใจเลยว่าจะขายเลย
อุ้ยอู้เอาว่ะ ออกอยู่ว่าคันนี้อ่ะ
เออมันกินจริงอุ๊ย
อยู่ตอนแรกมันเบาจัดเลย อยู่ว่า
อยู่อยู่อยู่ ไม่ใหญ่
เขาบอกอยู่มันเบาจัดเลย เพราะหัวมันกดเข้ากดออกอยู่บอก มาแล้วมาแล้ว นี่นี่ละ
วันนี้กินแรงดีเนาะกินไม่ค่อยระแวงนะวันเนี้ย
เย้ไซส์เดิมเลย
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนิน ยอด เอ้ยเวทเวทอยู่ เออ มาแล้ววันนินวันนิน ลองหลุดลองหลุดดิอ่ะ เชยวดิเชยวดิเชยวกล้องอุ้ยตัวดีด้วยนะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาอีกแล้วไอ้เพชร
เอ้า อะไรอ่ะไวเกินไอ้เหี้ยกูว่ากูต้องเปลี่ยนเหยื่อละ
ไอ้เพชรเนี่ย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ได้กี่ตัวแล้ววะหนู ห้าละ
โอ้โหแล้วดูแต่ละตัวอ้วนๆทั้งนั้น
ไซส์สวยจัดวันเนี้ย
มาอีกแล้วครับ ยอด
เนาะกูอ่อยเหยื่อแล้วไอ้เหี้ยเหยื่อกูลอยไปนู่นเลยสัตว์
เหมือนเมื่อกี้มันเหมือนมันกระตุกอะไรวะปุ๊บเนี่ย ไอ้เหี้ยคันตีเมื่อกี้ไอ้เพชร
อยู่ปะ
ดูดิ อุ้ย วันตับ ท่านผู้ชมคันเดิมเลยนะ โอ้ปี๊ดออกไปเลยนะตัวนี้ ตัวสายดีนะสวย ครับปันนิน เอ้าเพชร
เอ้า
อย่าบอกนะ
มีเหรอ
จริงปะเนี่ยเฮ้ย เหี้ยเหลือจะเชื่อ ตัวใหญ่ด้วยไอ้สัส นี่นะท่านผู้ชมครับกำลังไปเอาไม้ขึ้นจากน้ำปลากินอีกโอ้โหไซส์สวยด้วยนะโอ้โห ได้ไงอะนะเปียกทั้งตัวเลยนะ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับ
ไม่แต่โล่งเลย
มึงตีฝั่งนี้ปะล่ะ
ตีขวาออกซ้ายได้หมดตอนเนี้ยมันโล่งจัดอะ
อ๋อมึงก็ไปอยู่ตรงนี้แล้วมึงก็ตีมานี่ก็ได้
เออเพราะมันโล่งเกินแล้วอะ
หรือไงหรือจะมาอยู่ตรงกูวะ
ไม่รู้อะ
เอ้า
เอ้า เหี้ยนะ อะไรอะ
ไม่รู้ไม้หรือปลา ปลา
ปลาไอ้สัส
อี
ไอ้สัสเหี้ยอะไรเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะปลานิล
เฮ้ยเกี่ยวสองตะขอ ขอเกี่ยวพุง
ไม่ได้เข้าปากด้วยเออเข้าปากนี่หว่า
เกี่ยวพุงอีก
เออผม นะครับโหรัวๆนะกินยับยับ เฮ้ยเฮ้ยมีป่ะมีป่ะ
ไม่มีไม่มีเบาอันนี้เบาเลย
อุ้ย
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
ที่ไหนวะ
คันนั้นแหละคันนั้นแหละ เฮ้ยอยู่ปึ๊ก
เฮ้ยเหี้ยตัวใหญ่ ตึงว่ะตัวนี้ ตึงว่ะ ตึงว่ะ มึงแวะไปชิมของมึงแล้วมากินของกู
เหี้ยว่างั้นแหละเหี้ยโคตรเหี้ยเลยจัด
ปลาอะไรวะ
ลากเลยเหรอ
เออวิ่งออกไปทางซ้ายแล้ว หน่อยแล้วกันหลุด เอาเรื่องนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับโอ้โหนะให้ดูชัดๆใสสวยเลยนะ มันจะมีสี่ขีดอยู่นะครับตัวนี้สี่ขีดนะแต่ไม่น่าจะถึงครึ่งโลนะครับ เหยื่อ ฟันโอนะครับ บัตเตอร์นะ ใช้งานได้ดีนะ ยอด